เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนผู้นำจำให้มั่นนำเสนอเป็นตอนแรกนะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอัตโนปิปเรสัญจะ อัฏฐาวโหวคันติโก ติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เรื่องของภาวะผู้นำ ทั้งนี้เพื่อเป็นการ เน้นย้ำ กระตุ้นเตือน ให้บังเกิดมโนธรรมสำนึกในความเป็นผู้นำ เพราะว่าความเป็นผู้นำนั้นทุกคนก็ปรารถนา ในความเป็นผู้นำแต่ละคนมีความปรารถนาแตกต่างกัน บางคนก็ปรารถนาลาภคือความร่ำรวยคือโอกาส บางคนก็ปรารถนายศ ทั้งเกียรติยศและบริวารยศ บางคนก็ปรารถนาการสรรเสริญ บางคนก็ปรารถนาการ มีความสุข อันเกิดจากการเสวยสุขจากความร่ำรวยนั้น การเป็นผู้นำมันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน แต่การเป็นผู้นำที่จะ ประเสริฐที่สุดนั้นคือ การมีจิตอาสาความเป็นผู้นำ เอาความรู้ความสามารถของตนนั้น มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในวงแคบๆก่อน เช่นผู้นำในวงการวิชาชีพ ในวงแคบๆ เมื่อดีแล้ว ก็ขยายวงไปกว้างไปอีก กว้างไปอีกกว้างไปอีก จนกระทั่งว่าบางคนก็มาคิดว่า ถ้ากว้างขนาดนี้ผลสะท้อนมันไม่เกิดขึ้น ก็มาเป็นผู้นำภาคการเมืองท้องถิ่น อาจจะเป็นสมาชิกอบต.เป็นการฝึกงานรวมพล รวมพลคนกล้าสำหรับหมู่บ้านนั้นๆรวมพลคนเก่งสำหรับหมู่บ้านนั้นๆ ปรัชญามันอยู่ตรงนี้ รวมพลคนเก่งสำหรับคนอยู่หมู่บ้านนั้นๆมาเพื่อพัฒนาบ้านตนเอง เขาเรียกพัฒนาท้องถิ่น คือพัฒนาท้องให้มีกิน พัฒนาถิ่นให้มีที่อยู่ให้มันน่าอยู่อาศัย เขาเรียกว่าพัฒนาท้องถิ่น ต้องรวมพลคนเก่ง เก่งในด้านอะไรบ้าง อันนี้เก่งแบบผู้ใหญ่บ้านก็ไปแล้วเอา นี่เก่งแบบกำนันก็ ก็แล้ว แต่มันก็ยังเป็นตำแหน่ง อบต. ก็ลองรวมดูสิ ว่า ในบ้านของเราเนี่ย เราจะทำอะไร มันต้องมาร่างแผนกัน เพื่อพัฒนาท้องให้มีกินถิ่นให้เป็นที่น่าอยู่อาศัย ข้าวผ้ายาบ้าน การศึกษา ไฟฟ้าน้ำท่าคมนาคม ข้าวพัฒนาอย่างไร มีกินไหม รวมทั้งอาหาร ราคาข้าวเป็นอย่างไร ข้าวจะเป็นข้าวโพดก็ได้ หรือพืชการเกษตร ต้องลองมาคิดแผนการดู ยา คือสถานีอนามัยสาธารณสุข หรือโรงพยาบาลที่เราจะต้องร่วมกัน บ้านจัดที่อยู่อาศัยถิ่นที่อย่างไร ยิ่งสมัยนี้ คนแก่เยอะกว่าเด็กถูกทอดทิ้ง จะรวมเป็นศูนย์คนแก่ได้อย่างไร สมเด็จ พระยงสาคตยานเดี๋ยวนี้ท่านได้เฉลิมพระยศ แต่พระนามเดิมท่านว่า วาสนมหาเถระ ก็เรียกว่าสังฆราชวาด วัดราชบพิตร ต้องขอประทานอภัยที่ ที่ลืมพระนามท่านที่ได้ รับการสถาปนา จากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ท่านก็สร้างท่านเห็นว่ายังไงก็ต้องมีคนแก่ ท่านก็เลยสร้างสถานบ้านพักคนชราเรียกว่าวาสนเวศ แล้วตอนนั้นสมเด็จ พระมหาวีระวงศ์ ก็ยังเป็นพระครูฐานานุกรมท่านอยู่ก็ไปดูแล แต่นี่ก็ต้องนานมาแล้วท่านตอนสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มาแล้ว ประมาณประมาณนั้น แต่เมื่อมีบ้านพักคนแก่แล้ว คนแก่จะอยู่ยังไงท่าน ถ้าเกิดสร้างโรงพยาบาล นครหลวงขึ้นตรงนั้น นี่คือนี่คือปรัชญาทางความคิดนี่คือวิสัยทัศน์ นี่คือเพราะวิสัยทัศน์นะ สร้างมันทั้งคู่เลยท่าน ที่นอนเตียงก็เตียงที่ติดเตียงก็ติดเตียงที่แก่ไม่มีที่อยู่อาศัยก็มานี่ก่อน และจากการบริหารการจัดการเดี๋ยวนี้ก็ยังดีอยู่ สมเด็จสังฆราชปุ่นปุ่นปุณณสิริท่านเป็นชาวสุพรรณท่านก็สร้างโรงพยาบาล สมเด็จพระสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆราช ที่ได้รับการ เฉลิมพระเกียรติไปแล้วก็สร้างโรงพยาบาลที่กาญจนบุรี แล้วก็ส่งเสริมโรงพยาบาล ต่างๆๆๆๆๆมา แต่ว่าสร้างมันไม่ได้สร้างโดยคนเดียว พระ ท่านไม่ได้ลงสมัครแต่ท่านมีลูกศิษย์มามีลูกศิษย์ลูกหา คนนั้นเป็นวิศวกรออกแบบฟรี คนนั้นสถาปนิกไฟฟ้าคนนั้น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 แล้วลูกศิษย์มันก็จะรู้จัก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  มันต้องมารวมตัวกันดู ข้าวผ้า ยาบ้าน การจัดการศึกษา การจัดการศึกษา มี เอ่อเอาออกชื่อซะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นพรรคการเมือง เอ่อพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กมามาพบอาตมา มาพบอาตมาที่วัดนี่แหละ รู้สึกวันนั้นบันทึกรายการอยู่ด้วย บอกท่านมาอะไรนะผมเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณชัชชาติ มอบหมายให้มาดูแลเรื่องการศึกษาบอกโอ้ ง่ายๆสั้นๆท่าน ไปดูโรงเรียนวัดสุทัศน์ จะเล่าให้ฟัง โรงเรียนติดถนน มลพิษสูง ติดถนนมลพิษสูงที่เล็ก วิธีการจัดการของอาตมาในฐานะเป็นประธานสถานศึกษาคือ ติดแอร์ เด็กอนุบาลก่อนเพราะใกล้ เพราะอยู่ชั้นล่าง โดยการที่ขอเงินโยม โยมที่บวชพระนี่แหละ จำได้ว่าอาม่าขุนศรีบวชหลานชาย ลูกคุณศรีวุฒิคุณนำสิน อาม่ายกให้เจ็ดแสน ติดหมดเลยติดยังไม่หมดไม่เป็นไร ต่อมาพี่ชายก็บวชก็ติดอีก ไอ้ลานตรงนั้นไม่ดีก็ขอเงินคนยงยุคคุณเจเจ สินธิกุลมาทำลานเล็กๆให้เด็กมันสไลด์เล่น มันนั่งเล่นกันได้ ส่วนห้องใหญ่ที่สุดก็คือวัดสุทัศน์ แล้วก็ อันไหนยังไม่ได้ติดถอดออกจากห้องอาตมาไปติดให้เด็กก่อน แล้วรับแขกในห้องแขกมันทนไม่ได้มันร้อนนะ เดี๋ยวแขกรายใหม่มันก็ติดให้เองนะ ติดแล้ว มันยังไม่พอถอดไปอีก ก็เลยบอกว่า ทำอย่างไร โรงเรียนกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนฝ่ายปอง และดูแลคนที่อยู่ในกรุงเทพคนที่อยู่กรุงเทพคือใครก็ไม่รู้ไม่มีคนกรุงเทพหรอก ให้เขามีโอกาสเท่ากันท่านทำคนให้มันเท่ากันได้ไหม สูงต่ำดำขาวฐานะสติปัญญาไม่เท่ากัน แต่สาธารณูปการในโรงเรียนท่านเท่ากัน โดยการที่ ไปบอกผู้ว่าหน่อย เด็กอนุบาล สามชั้นเรียน สามชั้นเรียนนะฮะในหนึ่งชั้นเรียนอาจจะมีสองห้องก็ได้ หนึ่งต้องมีแอร์ทุกห้องใหม่ๆถ้าเขามีอยู่แล้วแล้วไป หรือถอดไอ้เครื่องนี้ไปติดที่อื่น เราจะเริ่มจากอนุบาลเพราะเขาเป็นเด็กเล็ก มลพิษสูง แล้วเขาจะต้องนอนหลับ แล้วห้องทุกห้องเด็กนั้น ต้องจัดรูปแบบเดียวกันห้องเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน การบรรจุทุกอย่างในห้องเรียนนั้น เด็กโรงเรียนวัดสุทัศน์ กับเด็กโรงเรียน ราชบพิตร เด็กโรงเรียนวัดปรินายกเด็กโรงเรียนวัดเรียบราชบุรณะเด็กโรงเรียนวัดอินทร์จะต้องมีห้องเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเป๊ะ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  เมื่อทุกอย่างมันเหมือนกันหมด นะ เด็กจะไม่มีการด้อยฝ่ากัน ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะไม่มีทางท่านไม่ได้ลูกคนรวยมาเรียนหรอก แล้วพอขยับมาแล้วพอเขาไว้วางใจแล้ว ก็ขยับขึ้นมาสิฮะ ติดขึ้นมา แล้วไอ้ลูกคนรวยเนี่ยท่านอย่าไปนึกว่าลูกบางคนมันรวยนะ ความจริงลูกคนจนเนี่ยมันรวยทุกคนน่ะเจ้านายเขารวย ทอปปาสิเจ้านายเขาบริจาคได้ทีละเครื่อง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 ติดชื่อเข้าไปประกาศหน้าเสาธง ส่วนคุณภาพของอาหารและครูนั้นท่านจัดการเอาเอง เพราะกรุงเทพมันมลพิษเยอะ เด็กไม่มีการป้องกันตัวเหมือนเรามันจะโตขึ้นโดยระบบลมหายใจที่ ที่มันมีปัญหาเหรอ เอาไปเข้าสภากทมโดนค้านท่าน โดนค้านด้วยเหตุผลอย่างนั้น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  ผู้ว่าเธอจะไปทำยังไงได้ ไม่เห็นแก่เด็ก กลัวเด็กจะเป็นโปรตัวที่สิ้นเปลือง เอาเงินไปใช้สารพัดสารเพแกะถนนแกะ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  ถนนน่ะแกะกันเท่าไหร่แล้วท่าน ไอ้ตัวอิฐน่ะ สาเสียเทเสียให้เด็กไม่ได้ โรงเรียนเมืองหลวงเขาไม่มีใครเขาทำแบบประเทศไทยแล้วท่าน ต้องไปโรงเรียนไฟปอง ไม่ใช่โรงเรียนรองรับ เข้าที่ไหนไม่ได้ไปเข้ากทมพอโถโรงเรียนกรุงเทพมหานครท่านทุกอย่างฟรีหมดเสื้อผ้าฟรีตอนนี้เช้ามาเด็กมีอาหารกินแล้วมีนมกินมีอาหารกิน แต่ทำไมเด็กไม่มีอากาศที่ดีหายใจ อย่าลืมว่าอากาศเนี่ย ไม่ดีในท่านร่างกายเสียหมดระบบเลือดเสียหมดระบบสติปัญญาเสียหมด และแอร์ก็ติด อาตมาติดห้องละสองเครื่องนะ ถ้าเครื่องนี้เสียปุ๊บเครื่องนี้ต้องออกต้องติด เออ ถ้าคนน้อยติดเครื่องเดียวถ้าเด็กนอนต้องติดสองเครื่อง เรามันเด็กด้อยโอกาส เห็นเด็กนอนเนี่ยต้องรู้สึก เยี่ยมเยี่ยมหน้าไปมองเด็กเขานอนไปก่อนโอ้โหท่านมันนอนบนน้ำเหลืองอะ โถลูกหลานเราก็จะโต กว่าจะโตถึงเรานี่เขาจะมีโอกาสโตหรือเปล่า แงะจมูกมันเนี่ยนะขาเสมหะมันเนี่ย มลพิษทางนั้น เมื่อขาเสมหะมามลพิษทางนั้นเนี่ยมันยุ่ง อันนี้ก็คือสิ่งที่โดนค้านท่าน เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ว่า ท่านต้องจำไว้ว่า ถ้าเด็กไม่ได้ติดแอร์ทุกชั้นอนุบาลนะท่านนะ นี่คือผลงาน นี่คือผลงาน ถ้าผู้ชมก็เหมือนกัน เงินเรามี ไปดูโรงเรียนอนุบาลไปดูช่องอนุบาลสิท่าน ผอ.ทำไมไม่ติดแอร์ให้เด็กอ่ะ เดี๋ยวผมมีเงินอยู่สามหมื่นกว่าบาทเนี่ย เอ่อ หมื่นสามพันหมื่นสามพัน บี ที ยู หมื่นสองพัน บี ที ยู ขึ้นไปเนี่ย มันพอสำหรับอากาศเด็กแล้ว รวมๆสามหมื่นบาทก็รวมๆกันสิ รวมๆกัน ติดห้องแรกได้เดี๋ยวห้องสองมันก็มีคนติดมีคนติดแล้วมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธง ให้เด็กเขาได้กราบได้ไหว้ ส่วนค่าไฟนั้น ว่ากันทีหลัง แล้วเอาร้านทำสัญญากับร้านแอร์การล้างแอร์ แอร์กรุงเทพกับแอร์กลางทุ่ง ต่างกัน ฝุ่นต่างกัน มันก็จะมีค่าล้างแอร์ด้วย อาตมาก็ตะลุยติดมาเนี่ยแอร์มือสองเนี่ยมือสองมือหนึ่งมันก็ตะลุยติดมา สำหรับเด็ก จากนั้นก็โทรทัศน์ ว่าให้เด็กมันดูถามเด็กดูอะไร เด็กไม่ควรดูอะไรเลยเด็กควรดูหนังคุณธรรม เด็กเล็กดูทอมกับเจอรี่โรนัลดัก เออดูหนังการ์ตูนของฝรั่ง ไม่ใช่เลือดอาบดูหนังการ์ตูนที่มันมีเมตตาตลกขบขันและใช้สติปัญญา แล้วก็คัดรายการที่มีคุณธรรมให้เด็กเขาดู ครูไม่ต้องไปสอนคุณธรรมเขาครูสอนแค่การกราบไหว้ ดูเสร็จแล้วเขาก็อย่าไปถามอะไรเขา เพราะเราให้เขาดูเขาดูเขาจะคุยกันไปอะไรไปก็เรื่องของเขา เป็นโรงภาพยนตร์ โทรทัศน์สมัยนี้ อาตมายังไม่มีใช้แต่บริจาคไปแล้ว นี่คือต่อสู้เรื่องเด็ก เด็กที่อื่นก็เหมือนกัน ทุกวันนี้นะนี่มี นะ ครูเริ่มทำโครงการแล้วทอดผ้าป่า เพื่อจ้างครูพิเศษ อัตราครูไม่พอ ปวดร้าว แต่ดึงครูไปใช้งานจังเลย เดี๋ยวมีกิจกรรมนึงเอาครูไปแล้วไอ้ครูไปแล้วคนนั้นมาก็เอาครูไปแล้วอ่ะเวลาแขกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาก็ครูก็มานั่งผูกผ้ารอบๆแต่บอกเฮ้ยไม่ต้องผูก แต่มานั่งจีบผ้ากันนะไปซื้อนี่นี่มาบอกไม่ต้องผูกกินได้ก็กินกินไม่ได้อย่ากิน ไม่ได้กินโต๊ะมาอะไรเรา ไม่ได้กินผ้ามาอะไรเรา เสียเวลาสอนเด็ก ถ้าเขาประเมินไม่ผ่าน ไอ้ผู้บริหารคนนั้น มาทำไมมาให้เขาลำบากทำไม ประเมินอะไร ทุกวันนี้มันเป็น มันเป็นละครกันนี่ท่าน จริงๆแล้วมันไม่ค่อยถึงเด็กเลยนะ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่านี่คืออะไรการศึกษา ไปดูการศึกษาถ้าเด็กไทยมีการศึกษาอย่างนี้นะฮะตายแพ้ต่างประเทศเขาเจ๊ง ครูจบต้องเยอะ คัดครูเกรดดีๆให้เงินเดือนไปเยอะๆแล้วจบบ้านใครส่งไปบ้านนั้นอย่าไปพลัดพรากพ่อแม่ลูกเขา เขามีความอดทนในอะไร ในในในภูมิภาคสูง อาหารการอยู่เขาจะมีความสุขกว่านั้น เออแล้วผลิตครูให้มันครบ ให้มันครบ ครบทุกกระบวนวิชา แล้ววิชาบางอย่างไม่ต้องเอาส่วนกลางไปสอนเขาเป็นของเขาอยู่แล้ว โภชนาการเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้วเราควรจะเอาโภชนาการบ้านเขานั้นมากินกันบ้าง ไปบ้านเขาเนี่ยท่านผู้ตรวจทั้งหลายหรือใครทั้งหลายเนี่ยไปบ้านเขาไปหัดกินโภชนาการบ้านเขา ไม่ใช่ไปบนภูเขาอยากกินสัตว์ทะเล ไปทำไมเราไปบนภูเขาต้องกินแมลง ไปอีสานต้องกินปลาร้าไปใต้ต้องกินแจ่วบองไปใต้ต้องกิน แกงไตปลา อย่าไปเรียกร้องสิท่านทุกวันนี้ครูงบครูตายท่านตาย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  ทำเรื่องการศึกษา ก็หวังว่าจะดีขึ้นนะพูดขนาดนี้ก็หวังว่าจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่า พูดแล้วไม่ทำนะพูดแล้วก็ทำทุกวันนี้ค่าขนข้าวขนของตู้ยงตู้เย็นโทรทัศน์แอร์เนี่ยไปต่างจังหวัด นี่นี่ จนจะเป็นพระหน้าด้านอยู่แล้วท่านส่วนตัวไม่เคยขอ โทรทัศน์เด็กในใหม่เอี่ยมนะ ขออาตมานี่ยี่สิบปีแล้วท่าน จนรีโมทได้หนืดและหนืดแล้ว แต่เด็กเราต้องให้เขา อีกไม่นานเราก็ตาย แต่อีกไม่นานเด็กมันก็โตไง ถ้ามันดูนักการเมืองท้องถิ่น ถ้าไม่มีความรู้อย่ามาเล่นเฉยๆนะฮะเพื่อจะไปทอดผ้าป่าบนเมรุเพื่อจะไปทอดอะไร ไปทอดผ้าบนเมรุอย่ามาเป็นดีกว่าท่าน และไม่เป็นผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆๆๆๆ แล้วอบตต้องแข่งอบตอบตต้องแข่งกับ เทศบาล แข่งด้วยเป็นเพื่อนกันด้วย พอถึงองค์การส่วนจังหวัดจะต้องรวม แล้วเอาโมเดลอันนี้ไปใส่อะไรไว้บ้าง เชิดชู แล้วส่งคนไปช่วย พระสงฆ์ว่าใหญ่ๆถ้ามีลูกศิษย์ ออกแบบเอาอาตมาออกแบบ เอาโบสถ์ ออกแบบโบสถ์มีปัญหา ถามว่ามีความรู้เรื่องเรื่องเรื่องก่อสร้างไม่มี แต่ไม่มีความรู้เรื่องการออกแบบก็เรียกลูกศิษย์มาสิ เขาก็มีหมดก็เดินหน้าด้านๆไปหาเขาเนี่ยพอโยมนี่เป็นงี้นะไปวัดพื้นที่นอนนะ เขาออกมาเนี่ยมันเป็นนี่เหรอท่านสามมิติเลย แล้วราคาออกมาเป๊ะ ราคาเอามาเป๊ะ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  แล้วเราก็ไปจ้างช่างในราคาเท่านี้ก็แล้วกันถ้าสูงกว่านี้ไม่ได้ ถ้าต่ำกว่านี้คุณภาพไม่ดีแล้วจะส่งสินค้าตามนี้เป๊ะๆนี่คือการการศึกษา ไฟฟ้าก็เอามีปัญหาไฟฟ้าโอ้โหต่อสายไปสายก็ปะโถเอ้ยขอให้เด็กมันมีไฟฟ้าคนละบ้านละสามสี่ดวงได้ไหม รถสุทัศน์นี่มันก็มีไฟฟ้า แต่เราก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้ สองระบบคือ ตากแดดเอาไว้ สองไอ้แบบที่คนเดินผ่านแล้วไฟติดพึบ ไฟสว่างส่องสว่างพึบ เขาต้องการแสงไฟเขาเขายังไม่ต้องการกำลังไฟ นี่เป็นที่คือโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆมันจะต้องเกิดปัญหาอย่างนั้นอย่างนั้น ไม่มีแสงไฟใช้หรอก ไฟฉายมันก็จำเป็นนะท่าน เดี๋ยวนี้อาตมาบอกว่าถวายว่าตามต่างจังหวัดนะ โซลาร์เซลล์ ติด ดวงเล็กๆแล้วก็ซื้อใกล้ๆนู่นใกล้ๆตรงนู้นที่เขาซ่อมได้ วัดก็มีไฟใช้พระก็มีโอกาสท่องหนังสือ เทียนภาษาก็ถวายเทียนเฉพาะหน้าโต๊ะหมู่แบบข้างหลังอาตมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องเทียนภาษานะท่าน เราจะถวายแสงสว่างเราถวายแสงสว่าง สมัยก่อนเรานักกำลังเทียน เพราะในการเป็นผู้นำการศึกษาไฟฟ้า น้ำท่า ปีปีหนึ่งซื้อน้ำก็เท่าไหร่อ่ะ เออทำไมไม่หนึ่ง ทำไมไม่หนึ่งบ้านหนึ่งบ่อ หนึ่งบางหนึ่งบึง แล้วดึงน้ำขึ้นมาแล้วตั้งโรงกลั่นน้ำแล้วมีคนดูแลมาตรฐานน้ำนายกอบตนายกเทศมนตรีต้องทำ ทุ่มงบไป มีแต่เจาะบาดาลเจาะบาดาลก็น้ำจากฟ้าก็ได้ เช่าที่เขาก็ได้ เช่าที่เขาสิท่าน ไร่ละ สองพัน สามพัน ต่อปี แล้วก็ผลิตน้ำ ผลิตน้ำขึ้นมาถ้าไอ้นี่ไอ้นี่มันขุ่นนะฮะถ่ายน้ำนี้ไปใส่บ่อนี้ ถ่ายน้ำนี้ไปใส่บ่อนี้แล้วไปผลิตจากบ่อนี้ แล้วแจกจ่ายเป็นประปาไป ไม่งั้นโอ้โหเปิดมาก็เห็นน้ำ ว่าอย่างกับน้ำเชื่อมเลย ก็ทำงานกันให้จริง ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายมาให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร สร้างสิ่งที่ควรนะถึงไม่ควรจะไปสร้าง ไม่เรรวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตาไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ปฏิญาณตัวเองก่อนแล้วร่วมกัน หมายพดุงยุติธรรมอันสดใสถึงพ้นทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน มันย่อ โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกหยัน จงยืนหยัดสู้ไปฝ่ายประจัน ยอมอาสันก็เพราะปองเทิดผองไทย เกิดมาอย่าศึกษาแต่ตำนาตำนาน อย่าศึกษาแต่ตำราทำตนให้เป็นตำนานเล็กๆในหมู่บ้านของตนในเยาวชนของพวกเรา แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาในภาวะผู้นำมา บัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะผู้นำแต่ละคนต่างก็มีความปรารถนาที่ต่างกันนะคะแต่ผู้นำที่ประเสริฐที่สุดนั้นจะต้องมีมโนธรรมสำนึกในการเป็นผู้นำและมีจิตอาสาของความเป็นผู้นำนำความรู้ความสามารถของตนมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะวันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วนะคะดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์และทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์